ล่าสุดนะครับดังพันกรนะครับศิลปินยุค 90 นะครับได้ไปออกรายการยิ่งคุยยิ่งลึกนะครับโดยมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเป็นพิธีกรนะครับโดยช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยได้มีการถามข้อมูลเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับที่ดังพันกรเนี่ยสวมใส่โดยยกวลีประจำตัวนะครับถามว่าแต่งตัวไม่ครบล้านไม่ออกจากบ้านจริงไหมด้านดังก็หัวเราะนะครับบอกว่าไม่จริงหรอกต้องเกินพร้อมเบรกว่าล้อเล่นครับราคาไม่สำคัญครับเท่ากับความเหมาะสมใส่อะไรที่เข้ากับตัวเองก็พอและในช่วงที่ถูกตัดลงใน TikTok นะครับบางคนที่ไม่รู้จักดังพันกรเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมคนคนนี้เนี่ยถึงรวยจังมีเงินเยอะแต่งตัวขนาดนี้ก็ทำให้มีคนเข้ามาถามว่าดังพันกรทำธุรกิจอะไรรวยมากครับจากนั้นก็มีคนมาตอบว่าตระกูลเขารวยมากค่ะก่อนที่เจ้าตัวจะเข้ามาตอบเองว่าอายุ 19 เนี่ยขายเทปล้านตลับและยังมีรายได้จากอัลบั้มอื่นๆเนี่ยเกือบ 20 อัลบั้มรวมถึงรายได้จากงานโชว์ตัวงานคอนเสิร์ตตลอด 27 ปีที่ผ่านมาครับบ้านไม่ต้องรวยครับก็ยังใช้เงินที่หามายังไม่หมดเลยรวมถึงนะครับก็มีคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพอย่างว่าน่าจะตรวจสอบการเงินมันดังก็ไม่รอช้านะครับออกมาฟาดกลับว่าเกิดมาจากพ่อแม่ที่ไม่รู้จักการวางแผนการเงินก็ต้องโตมาแบบยากลำบากหน่อยนะครับถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยขอให้มีโอกาสได้เกิดเป็นคนอีกรอบขอให้ผุดมาเกิดกับพ่อแม่ที่มีความพร้อมนะครับส่วนชีวิตที่เหลืออยู่นี้ก็สู้ๆนะครับงานนี้ทำเอาชาวเน็ตสะใจมากเลยนะครับเจอพี่ดังฟาดไปซะแทบหมดความเป็นคนกลับไปเลยนะครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดใจนะครับหลังควงคุณแม่จัดทริปสุดพิเศษนะครับบินไปเที่ยวที่ดูไบแบบจัดเต็มโดยเจ้าตัวเผยว่าทริปนี้เนี่ยเป็นคนให้คุณแม่เนี่ยเลือกสถานที่ท่องเที่ยวเองพร้อมกับทุ่มงบแบบเต็มที่นะครับเพื่อให้ได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันแต่ที่ทำเอาหลายคนฮือฮานะครับน่าจะเป็นช็อตที่นักแสดงหนุ่มเนี่ยถอดเสื้อโชว์หุ่นนะครับ fit and firm บนอ่างอาบน้ำเพราะหลังจากที่ภาพเซตนั้นเนี่ยเผยแพร่ออกไปนะครับแฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบซึ่งทางด้านหนุ่มโฟร์ทนะครับยอมรับว่าเขินมากก่อนที่จะบอกว่าแม้จะเป็นเรื่องปกติของร่างกายแต่ก็ไม่กล้าโชว์แล้วเพราะตัวเองเขินจริงๆนอกจากนี้นะครับหนุ่มเฟิร์สเนี่ยยังฝากถึงแฟนๆว่าเตรียมพบกับคอนเสิร์ตนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เจ้าตัวกำลังฟิตซ้อมอย่างเต็มที่นะครับทั้งยังแย้มว่ามีโชว์พิเศษด้วยที่ทำร่วมกับคู่จิ้นอย่างเจมีไนน์อีกด้วย